พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณลิซ่า ไดอาสา คุสรัตอินเดีย ในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อ สิบแปด เราจะไม่ละทิ้งท่านทั้งหลายไว้ให้เปล่าเปลี่ยว เราจะมาหาท่าน คุณลิซ่าไดอาสา เป็นพยานว่า
ในเดือนที่สามของการตั้งครรภ์ ดิฉันได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคไข้เลือดออก ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ และไข้ไทฟอยด์ คุณหมอจึงส่งดิฉันไปโรงพยาบาล เพื่อจะได้รับการดูแลที่ดีกว่า ขณะที่นอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล คำถามมากมายวนเวียนอยู่ในหัวดิฉันว่า อาการเจ็บป่วยเหล่านี้จะกระทบต่อการเจริญเติบโตของทารกหรือไม่ ฉันจะต้องแท้งลูกหรือเปล่า เมื่อมีเลือดออกเล็กน้อย ความหวังในใจก็เริ่มเลือนหาย ความเครียดและความกังวลใจเพิ่มมากขึ้น น้ำตาก็ไหลออกมา แต่อิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ สิบ ได้มอบกำลังและความหวังใหม่กับดิฉันว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้า เออ เราจะช่วยเจ้า เออ เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา ดิฉันฟื้นตัวและได้ออกจากโรงพยาบาลหลังจากพักรักษาตัวอยู่สิบวัน หนึ่งสัปดาห์ต่อมา เมื่อไปตรวจตามปกติ ดิฉันโล่งใจเมื่อรู้ว่าลูกในครรภ์ยังแข็งแรงดี และการเจริญเติบโตไม่ได้รับผลกระทบจากอาการป่วยของดิฉันเลย สำหรับดิฉัน นี่คือปาฏิหาริย์จากพระเจ้า ดิฉันเปี่ยมด้วยความยินดีและขอบพระคุณพระองค์ เมื่อเราต้องเผชิญกับปัญหาหรือความท้าทายที่ดูเกินกำลัง เรามักรู้สึกหมดหนทางและโดดเดี่ยว แต่พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราเลย เราสามารถได้รับพลังใจจากการรู้ว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่าปัญหาทั้งหมดที่เราเผชิญ และเมื่อเราไว้วางใจในพระองค์ เราจะสามารถดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความเชื่อ ความอดทน และทัศนคติที่ดีได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่าปัญหาของข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อหญิงตั้งครรภ์ ข้าแต่พระบิดาผู้สถิตในสวรรค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายเข้ามาเฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยใจที่เปี่ยมด้วยความสำนึกในพระคุณ พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงนำในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย และสำหรับสันติสุขที่เหนือความเข้าใจทั้งหมดของข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ